ในสวนก็ต้องมี ใช้โซล่าเซลล์กล้อง แล้วก็ซิม GOMO ของ เอ ไอ เอส นะครับ สิบกิกต่อปีนะครับก็ใช้ดูได้อยู่นะครับ ถ้าจะใช้ซิมก็เป็นซิม GOMO ซื้อได้ทางแอปส้มนะครับ ล็อกอินเข้าไปใส่แบบรหัสหรือว่า โอ ที พี ก็ได้นะเปิดใช้ซิมก็ได้นะตรงนี้สแกนบาร์โค้ดซิมด้านหลังนะครับทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ หรือกรอกข้อมูลเองก็ได้นะครับแล้วก็ไปสแกนใบหน้าสำเร็จ อันนี้เข้าก็ใช้ โอ ที พี หรือว่ารหัสผ่าน หก หลักฟรี สิบ กิกต่อปีแล้วก็จะสมัครโปรอื่นๆก็ได้นะฮะแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตก็ เก้าสิบเก้า บาท รวม แวต นะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุด สิบ กิกนะฮะ โทรทุกเครือข่าย สิบ นาทีได้ Super Wi-Fi ไม่จำกัดใช้ได้นาน สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับแบบนี้ เราใช้กับวงจรปิดคุ้มนะครับ ใช้งานได้ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบหก นะครับเปิดใช้งานครั้งแรกก็ได้หนึ่งปีนะครับต่อไปปีหน้านู่นนะครับ แล้วผมก็ไปดูกล้องนะครับ ใส่กับกล้องวงจรปิดนะครับจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไว้บนหลังคาเพราะที่นี่ไฟฟ้าไม่มีนะครับ